ไงฉันซัมเมอร์เป็นบล็อกเกอร์ชื่อดังกดไลค์และกด sub ให้ด้วยแม่ของฉันเป็น single mom ผู้ร่ำรวยและประสบความสำเร็จในธุรกิจโรงแรมยิ่งฉันโตเราก็ยิ่งทะเลาะกันมากขึ้นเรื่อยๆแม่อยากให้ฉันรับช่วงต่อกิจการของครอบครัวแต่ฉันอยากเอาดีด้านแฟชั่นฉันเปิดช่อง YouTube ตั้งแต่อายุ 15 ในเวลาแค่ 3 ปีฉันกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านแฟชั่นที่มีคนติดตามมากกว่าครึ่งล้านแต่แม่ฉันก็ยังไม่สนับสนุน คืนหนึ่งฉันกำลังเตรียมตัวไปปาร์ตี้เรือยอชต์แม่ก็เข้ามาในห้องพร้อมจดหมายที่วิทยาลัยด้านแฟชั่นของฝรั่งเศสส่งมา
นี่อะไรเนี่ย
อย่าพึ่งนะแม่
แม่ไม่สนซัมเมอร์เลิกเล่นบ้าๆแล้วหันมาโฟกัสอาชีพจริงๆแทนที่จะฝันลมๆแล้งๆสักทีแม่ไม่จ่ายให้หรอกนะ
หนูไม่ต้องการเงินหนูต้องการให้แม่ใส่ใจกับสิ่งที่หนูทุ่มเทและเข้าใจในสิ่งที่หนูอยากจะทำทำไมแม่ถึงไม่สนับสนุนความฝันของฉันฉันรู้สึกโล่งที่ได้เจอกับแฟนของฉันชาลีในปาร์ตี้แต่เมื่อเริ่มงานไปได้5 นาทีเขาก็ลากฉันไปที่มุมห้อง
ฟังนะที่รัก ฉันคิดว่าระหว่างเราคงไปกันไม่รอดแล้วล่ะ
ฮะนายอยากเลิกกับฉันเหรอ
ใช่ คือแบบว่าเธอมันจืดชืด ตอนนี้ฉันหมด passion กับเธอแล้ว
ฉันเนี่ยนะจืดชืดเมื่อวานเขายังเอาโลกมาสัญญากับฉันอยู่เลยแล้วทีนี้จะมาทิ้งฉันไปเหรอฉันของขึ้นสุดๆเลยหยิบถาดใกล้ๆมา smash ใส่หน้าเขาก่อนจะเดินออกมา passion ที่เขาโหยหาคงจะเป็นแบบนี้แหละฉันเดินไปไม่กี่ก้าวก็เดินชนเข้ากับเด็กเสิร์ฟแล้วพอรู้ตัวอีกทีตัวฉันก็เปลอะไปด้วยซอสสปาเกตตี้ไม่มีตาหรือไงอ่ะนายทำชุดฉันเปื้อนนะ
เธอเดินมาชนฉันเองตั้งหากล่ะ ส่วนเรื่องชุดนั้นร้านซักแห้งช่วยเธอได้
หมอนั่นเอาเงินยัดใส่มือฉันแล้วก็เดินจากไปเขามันเฮงซวยจริงๆยังดีที่เรือยอชต์ยังไม่ออกจากท่าดังนั้นก่อนที่อะไรจะแย่ลงฉันจึงโทรเรียกรถไปส่งบ้านตอนมาเรียนในเช้าวันต่อมาทุกคนต่างก็มองฉันด้วยสายตาที่สมเพชแจ๋วนั่นแหละที่ฉันต้องการฉันรู้สึกดีขึ้นนิดนึงตอนที่เพื่อนซีและผู้จัดการอย่างโดฟเอากาแฟแบบที่ฉันชอบมาให้
โถคุณพระช่วย ฟังดูแล้วช็อกสุดๆ รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีแล้วล่ะ
น่าสงสารจัง ไม่นึกเลยว่าเขาจะทิ้งเธอไปหาแฮร์เรียตแย่ชะมัด
แฮร์ริสยายศัตรูตัวฉกาจของฉันน่ะเหรอฉันไม่กินเส้นกับหล่อน หล่อนเคยก๊อปไอเดียฉันไปทำช่อง YouTube ของตัวเองเป็นนางแม่มดที่จะเอาแต่ปลิงเกาะชาวบ้านฉันไปหาหล่อนในไม่กี่นาทีโดยเตรียมจะใส่เธอเต็มที่ทีแรกก็ไอเดียทีนี้ก็แฟนฉันถามจริงเธอมีอะไรเป็นของตัวเองบ้าง
ไม่ใช่ความผิดของฉันสักหน่อยที่ชาลีอยากอยู่กับฉันมากกว่า แล้วในไม่ช้าฉันก็จะแย่งสปอนเซอร์เธอเหมือนกัน ตามด้วยแฟนคลับของเธอ
ตื่นจ้าชาลีงี่เง่าจะตายดีซะอีกที่เธอทำแบบนี้แถมพวกสปอนเซอร์ก็ยังต้องพึ่งฉันพวกเขาอยู่ในกำมือฉันทั้งนั้นแฟนคลับฉันก็แทบจะจูบพื้นที่ฉันเดินผ่านด้วยซ้ำแน่นอนว่าฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นจริงๆฉันแค่จะยั่วโมโหแฮร์เรียตอีกอย่างฉันต้องโฟกัสกับการหาเงินส่งตัวเองเรียน ตั้งแต่ที่แม่บอกจะไม่ออกค่าเทอมฉันก็เริ่มเก็บออมในไม่ช้าฉันก็มีเงินมากพอจากการหาสปอนเซอร์ใหม่แต่ทว่าในเช้ารุ่งขึ้นโลกของฉันก็พังทลายลงใครบางคนแฮก account ของฉันแล้วโพสต์วิดีโอที่ฉันพูดกับแฮร์เรียตฉันรีบลบทันทีแต่ไฟกลับลามทุ่งมีแต่คนเม้นประณามฉันและจำนวนผู้ติดตามของฉันก็ลดฮวบทันใดนั้นโดฟก็พรวดเข้ามา
มีสปอนเซอร์3รายโทรมาหาฉัน พวกเขาอยากจะยกเลิกสัญญากับเธอ
บอกแล้วไงว่าแฟชั่นเป็นเรื่องงี่เง่าไหนๆลูกก็ทะเลถลายเสร็จแล้วเรามาตัดสินใจเรื่องมหาลัยของลูกกันเลยดีไหม
ไม่ค่ะหนูจะพลิกสถานการณ์
งั้นก็ดีไม่งั้นลูกต้องทำตามคำพูดนี่เป็นโอกาสครั้งสุดท้าย
ไม่ยุติธรรมเลยไม่ทันจบแม่ก็เดินออกประตูไปโคตรจะแย่เลยฉันมั่นใจว่าแฮร์เรียตอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ฉันรีบไปเผชิญหน้ากับเธอที่โรงเรียนแต่เมื่อฉันกำลังจะข้ามสนามฉันก็เกิดสะดุดและถูกใครบางคนรับเอาไว้
เจอกันอีกแล้วนะ
เขาคือเด็กเสิร์ฟจากในคืนนั้นนายตั้งแต่ที่ฉันเจอนายชีวิตฉันก็เริ่มพัง
เลิกโบ้ยไม่เข้าท่าสักทีองค์หญิงเอาละในเมื่อวันนี้เธอไม่ได้ตาบอดหลบไปได้ไหมเธอบังวิวฉันอยู่
ฉันหันไปดูว่าเขากำลังตั้งใจวาดอะไรถังขยะเหรอถามจริงนั่นวิวของนายเหรอเขากรอกตาและสวมหูฟังของตัวเองจากนั้นก็ทำเมินใส่ฉันเฮ้ยงี่เง่าชะมัดฉันไปตามทางของฉันต่อมาไม่กี่นาทีฉันก็เห็นแฮร์เรียตอยู่ในโรงอาหารกับชาลีบอกทีว่าเธอไม่ได้เกี่ยวข้องกับวิดีโองี่เง่านั่น
เอ้าแต่ฉันเกี่ยว นอกจากฉันจะเป็นตัวแม่ด้านแฟชั่นฉันยังเป็นแฮกเกอร์ตัวแม่ด้วยอีกรู้มะ
เธอต่ำตมขนาดนี้ได้ไง
เพราะเธอหาว่าแฟนของฉันงี่เง่าฉันก็เลยจำเป็นต้องทำไงล่ะ
ฉันไม่ได้พูดล้อเล่นสักหน่อยฉันทำให้ชาลี popular ถึงตัดเรื่องนิสัยเสียนั่นออกไปได้เขาก็ไม่เหลืออะไรนอกจาก IQ เท่าต้นไม้อยู่ดีส่วนฉันนะหาแฟนใหม่ได้ไม่ยากทุกครั้งที่ฉันต้องการ
เออ
หรอพิสูจน์สิในงานพร้อมอีก2 อาทิตย์ถ้าเธอตกพูดได้ก่อนหน้านั้นฉันจะถอนคำพูดแสดงความรับผิดชอบเรื่องวิดีโอยอมรับว่าฉันกุเรื่องขึ้นแล้วเธอก็จะได้สปอนเซอร์คืนดีลมะ
นี่คิดว่าฉันจะเชื่อคนขี้โกหกแถมยังชอบขโมยอย่างเธอหรือไงทันใดนั้นแฮร์เรียตก็ปีนขึ้นไปบนโต๊ะ
ทุกๆคนฉันมีเรื่องจะสารภาพลับหลังฉันแอบขโมยไอเดียของเธอฉันขอโทษซัมเมอร์เธอคือราชินีแฟชั่น
อะไรกันล่ะนั่น
พิสูจน์ว่าฉันรักษาคำพูดไง
ฉันไม่อยากเดิมพันอะไรกับแฮร์เรียตแต่นี่เป็นทางเดียวที่จะทำให้เธอเลิกรังควานและคืนสปอนเซอร์ให้ฉันดิวใครก็ตามที่เข้ามาเป็นคนต่อไปจะเป็นแฟนใหม่ของฉัน ฉันภาวนาให้มีคนหล่อๆเข้ามาแต่ฉันแทบจะเป็นลมตอนที่เห็นว่าเป็นใคร พระเจ้าไม่อีตาเด็กเสิร์ฟจิตรกรจอมเพี้ยน
ฉันชนะแง่แง่
ก็ไม่แน่ ฉันไปหาโดฟและเล่าทุกอย่างให้เธอฟังแม้เธอจะคิดว่าฉันบ้าไปแล้วเธอก็ยังตกลงจะช่วยฉันโดฟเคยเป็นประธานนักเรียนมาก่อนดังนั้นเธอจึงหาข้อมูลที่ฉันต้องการเกี่ยวกับหมอนั่นได้
หมอนั่นชื่อมาร์ติน เขาย้ายมาเรียนปีที่แล้วแล้วก็ดูแลชมรมศิลปะของโรงเรียนน่ะ
Perfect เริ่มจากตรงนั้นแหละ
แต่เธอไม่รู้เรื่องศิลปะเลยนี่
ทำไมจะไม่รู้ล่ะเหมือนการแต่งหน้าไงฉันตัดสินใจเดินหน้าตามแผนโดยการไปเยี่ยมชมรมศิลปะเขาอยู่ที่นั่นกับผู้ชายอีก2 คนที่จ้องฉันเหมือนฉันเป็นขนมเค้ก
หลงทางเหรอองค์หญิง
เรียกฉันซัมเมอร์ฉันมาเพื่อเรียนศิลปะว้าวนั่นนายวาดเหรอสุดยอดไปเลย
ก็แค่จุด
เป็นจุดที่สวยที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นเลยล่ะ
ถามจริงๆมาทำไมเนี่ย
ก็ได้ฉันมาหานายนะ
เพื่อ
เพื่อจะได้ชวนนายออกไปเดทกับฉันไงผู้ชายในห้องสองคนนั้นถึงกับเงียบ
สมเพชเอาเราอยู่สิท่าขอล่ะถ้าจะหยอดมุกเสียวๆก็ไปเล่นที่อื่นฉันไม่สนหรอก
ฉันยังไม่ทันได้พูดอะไรเขาก็รีบเก็บข้าวของออกไปซะแล้ว เสียมารยาท
ฉันยังว่างนะ
โอ๊ยอย่าเจอนะต่อมาในวันนั้นโดฟกับฉันก็ใช้เวลาวางแผนขั้นต่อไปอยู่นาน
ลองตามเขาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเธอก็เจอสิ่งที่ใช้ได้เอง
ฉันเชื่อคำแนะนำต่อมาพอเห็นเขาออกจากโรงเรียนฉันก็สะกดรอยจนเห็นว่าเขาจอดจักรยานใกล้ๆคาเฟ่ฉันนั่งลงและแอบดูจากทางหน้าต่างมองเขากอดสาวอายุพอๆกับฉันนี่เขาคบกับใครอยู่แล้วเหรองี้แผนฉันก็เละไม่เป็นท่านะสิพอฉันเห็นว่าเธอไปเข้าห้องน้ำฉันจึงเข้าไป
รู้ไหมสะกดรอยตามมันผิดกฎหมายทั้ง50รัฐนะ
อะไรฉันแค่มาดื่มกาแฟนี่คงไม่ผิดกฎหมายหรอกมั้งงั้นฉันขอสั่งลาเต้มาตินชักสีหน้าแล้วผละไปเอากาแฟตอนนั้นเองเด็กผู้หญิงที่เขากอดก็เดินมาหาฉันเธอบอกว่าเธอเป็นแฟนคลับฉันและอยากมาทักทายเธอมีชื่อว่าเจนซึ่งเป็นน้องสาวแท้ๆของมาตินขอบคุณพระเจ้าตอนเราคุยกันฉันได้รู้ว่าพี่น้องคู่นี้ต่างกันแค่ไหนเธอน่ารักเอามากๆไม่เหมือนกับพี่ชายสุดแสบของเธอพ่อพวกเขาต้องออกเรือบ่อยเพราะเป็นกะลาสีพวกเขาเลยต้องอาศัยอยู่กับย่าและช่วยดูแลร้านกาแฟ
ไม่มีงานต้องทำหรือไงเจนและเธอนี่กาแฟที่สั่งเราไว้แล้วออกไปซะ
ใจเย็นนะพ่อคนเก่งเราแค่คุยกันเล่นเองเดี๋ยวฉันจะจ่ายค่าเสียเวลาให้
พูดง่ายนะพวกเราต้องทำงานหนักกว่าจะได้เงิน
แล้วฉันไม่ทำงานหรือไงฉันก็ไล่ตามความฝันอยู่แต่ ช่างมันเถอะฉันหันหลังออกมาฉันไม่ยอมให้เขามาพูดจาดูถูกฉันแน่แต่พอเดินออกมาไม่กี่ก้าวฉันก็นึกขึ้นได้ว่าต้องทำให้เขาเดทกับฉันเพื่อชนะเดิมพันโง่ๆนั่น แต่จู่ๆเขาก็มารั้งฉันไว้
เฮ้ยฉันขอโทษฉันไม่ควรพูดแบบนั้นเลย
งั้นแปลว่านายจะเดทกับฉันเหรอ
ไงงั้นล่ะทั้งปีเธอแทบไม่เคยสนใจฉันทำไมต้องตอนนี้
ก็เพราะนายน่าสนใจดีคิดซะว่าเป็นการไถ่โทษที่ฉันไม่เคยสนใจก็ได้
เธอนี่ลูกตือเยอะจริงๆก็ได้แต่ฉันขอเลือกสถานที่นะ
ดิวเราแลกเบอร์กันฉันรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆหลังจากนั้นมาตินก็ส่งที่อยู่มาให้ฉันและขอให้ฉันไปที่นั่นตอน6 โมงตรงวันหยุดใครเขาตื่นเช้าขนาดนั้นกันน่ะแต่ฉันไม่มีทางเลือกฉันจึงไปที่นั่นก่อนเวลานัดประมาณ5 นาทีในท่าเรือสักที่ทันใดนั้นฉันก็เห็นเขาทำงานอยู่บนเรือลำหนึ่งเขาเปลือยอกแถมกล้ามแน่นอย่างกับเทพกรีกเขาจัวหน้าเจี๊ยสุดๆใช่แล้วแผนนายคือเขายื่นมือมาเพื่อพาฉันขึ้นเรือ
เธอมาเร็วนะ
แต่ทันทีที่ฉันก้าวไปฉันก็เกิดสะดุด มาร์ตินเลยดึงฉันเข้ามาใกล้ๆเพื่อไม่ให้ฉันตกเรือ
อยากเดทนักใช่ไหม ฉันจัดให้แบบเบิ่มๆเลย
บนเรือเหรอ ฉันว่ามันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ
จะเปลี่ยนใจแล้วหรือไงลูกแมวน้อย
ตลกนักเรื่องไงอะฮะ ลุยกันเลยพ่อกะลาสี มาร์ตินยิ้มให้ฉันตอนที่เราแก้เชือกที่ผูกเรือและเริ่มออกไปกลางน้ำ เอาล่ะ นายเป็นจิตรกร กะลาสี เด็กเสิร์ฟ ฉันควรรู้อะไรอีกไหม
เธอถามคำถามมากไปแล้วนะ
ส่วนนายไม่เคยถาม
อยากจะรู้อะไรอีกล่ะ
นายวาดรูปตลอดแต่ไม่มีใครเคยเห็นรูปที่นายวาดจนเสร็จ ไงเป็นงั้นน่ะ
ฉันวาดเพื่อหนีจากทุกอย่าง ฉันไม่มั่นใจพอจะโชว์ผลงานด้วยซ้ำ แค่ทำเอา passion ไม่กะทำเป็นอาชีพ
ทำไมล่ะ ถ้านายทำได้ดีนายก็ควรเอาเป็นอาชีพนะ
ไม่ใช่ทุกคนจะมั่นใจในตัวเองแบบเธอราชินีแฟชั่น
ที่แท้นายก็เคยเห็นวิดีโอฉัน
อย่าลืมสิว่าฉันมีน้องสาว
เราหัวเราะแล้วพูดคุยกระทั่งเขาส่งฉันกลับ คืนนั้นทั้งคืน ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะได้เจอเขาที่โรงเรียน เขาไม่เหมือนที่ฉันจินตนาการเอาไว้เลย หลังจากนั้นมาร์ตินกับฉันก็อยู่ด้วยกันเสมอ เราคุยกันเป็นชั่วโมงชั่วโมง หนหนึ่งเขาตกลงวาดรูปฉันเพื่อทำคอนเทนต์ลงช่อง ผู้ติดตามของฉันขอดูเขาตลอดเลย
เขาเป็นแฟนใหม่เธอเหรอ
น่ารักกว่าชาลีไปไหนๆเลย
ฉันไม่ได้ยืนยันข่าวลือ แต่ยอดซับฉันกำลังเพิ่มขึ้น ซึ่งแฮร์เรียตดูจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ไม่กี่วันต่อมา โรงแรมเราก็ได้จัดนิทรรศการศิลปะ และฉันก็ชวนมาร์ตินมา ฉันดีใจตัวลอยตอนเขาตอบตกลง และเมื่อฉันเห็นเขา ฉันก็ถึงกับกรี๊ดสลบ ว้าว แต่งซะหล่อเลยนะ
ใครว่าเนิร์ดดูดีไม่ได้ เธอก็ด้วยนะ
ฉันรู้ ฉันพาเขาชมงานและเราก็มีเวลาที่ดี กระทั่งแม่ฉันเข้ามาขัดจังหวะ
คณบดีของเยลมาแล้ว ไปพบเขาและทำตัวดีๆ
ไม่ว่างค่ะ หนูอยู่ระหว่างสนทนากับเพื่อน แม่จ้องฉันถมึงทึง แต่ฉันคว้ามือมาร์ตินและเดินเข้าไปที่สวน
เมื่อตะกี้คืออะไร
เปล่า คือแม่ฉันก็เงี้ย เธออยากให้ฉันสืบทอดกิจการครอบครัว แต่ฉันไม่สนใจเลยสักนิด ช่อง YouTube คือทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน เป็นสิ่งที่ฉันเก่ง ฉันไม่ยอมแพ้หรอก
ใจกล้าไม่เบานี่
และจู่ๆ ตอนมือของเราสัมผัสกัน หัวใจของฉันมันก็เริ่มเต้นรัว
ไปจากที่นี่กันเถอะ
เราจะไปไหนกัน
ตามมาเถอะนะ
ในไม่กี่นาทีเราก็มาอยู่ด้านนอกของคาเฟ่เขา เขาปิดตาฉันและพาฉันเข้าไปข้างใน คิดจะลักพาตัวฉันหรือไงอ่ะ ชอบแบบนี้ก็ไม่บอก
รอดูเถอะนะ เธอน่ะเป็นคนแรกที่ได้ลงมาที่นี่ ถ้าไม่นับแม่ของฉัน
ฉันลืมตาขึ้นมาในห้องที่ลายล้อมไปด้วยภาพวาดน่าอัศจรรย์ นายวาดเหรอ สุดยอดจริงๆ ทุกคนควรได้รู้ถึงพรสวรรค์ของนาย อยากเปิดนิทรรศการไหม ฉันคุยกับแม่ให้ได้นะ
ตอนนี้ฉันอยากให้เธอเป็นคนเดียวที่ได้เห็น ไม่นึกว่าจะพูดแบบนี้ แต่ซัมเมอร์ฉันชอบเธอนะ
ฉันรู้สึกท้องไส้ตัวเองปั่นป่วนเหลือเกิน ขณะที่มาร์ตินโน้มตัวจะจูบฉัน ตอนนั้นเอง ฉันหยุดชะงักและดันตัวออกมา ฉันต้องไปแล้ว
เดี๋ยวสิ ฉันพูดอะไรผิดไปเหรอ
เปล่า นายไม่ผิดหรอก ดึกมากแล้ว เจอกันที่โรงเรียนนะ บาย ฉันวิ่งสุดฝีเท้าเพื่อหนีไปจากเขา ฉันหลงรักผู้ชายคนนี้หัวปักหัวปั๊ม เขาช่างสมบูรณ์แบบ แต่ฉันกลับโกหกเขาอยู่ ซึ่งนั่นมันผิด วันต่อมาฉันได้ไปบอกโดฟถึงสิ่งที่เกิดขึ้น
เธอต้องคุยและอธิบายสถานการณ์ให้เขาฟังนะ เขาต้องเข้าใจที่เธอเดิมพันเพื่อรักษาช่องเอาไว้แน่
แต่ถ้าไม่ล่ะ ใจเขาจะเป็นยังไง
เขาต้องได้รู้ความจริง ซัมเมอร์
โดฟพูดถูก ฉันจำเป็นต้องทำซะเดี๋ยวนี้ หลังจากนั้นตอนที่ฉันเดินไปหาเขาที่โรงอาหาร เขายืนอยู่โดยถือป้ายที่เขียนว่า ชวนฉันไปงานพรอม มาติน มีบางอย่างที่ฉันจะต้อง
อุ๊ยตายแล้วซัมเมอร์น่ารักซะจริงนะ
ฉันหันหลังไปแล้วเห็นแฮร์เรียตที่เดินตรงมาทางเรา ไปให้พ้นแฮร์เรียต
ชื่ออะไรนะชาตินไม่ฟาร์ตินโอ้ฉันนึกออกแล้วมาตินใช่ไหมยินดีด้วยนะแฟนของนายเพิ่งจะชนะเดิมพัน
หุบปากซะใหญ่บ้า
ฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่า
ไม่รู้เหรอแฟนสาวนายน่ะเดิมพันกับฉันว่าจะตกใครก็ตามที่เข้ามาในนี้และแหมสุดท้ายนายก็เป็นคนที่เธอสุ่มเลือกเป็นไงล่ะรู้สึกพิเศษไหม
นายอย่าไปฟังเธอนะ เธอมันก็แค่ใหญ่โง่
โอ้เผอิญว่าฉันฉลาดกว่าที่เธอคิด
แฮร์เรียตหยิบมือถือออกมา และเปิดคลิปเสียงที่ฉันกับโดฟคุยกันเรื่องการเดิมพันเพื่อรักษาช่อง YouTube ของฉัน
ที่แท้ฉันก็โดนสุ่มนึกว่าเธอชอบฉันจริงๆสิฉันน่าจะรู้นี่มันดีเกินกว่าจะเป็นจริงได้
เดี๋ยว ฉันอธิบายได้ ฉันรู้สึกว่าใจฉันแหลกสลายตอนที่เขาออกไปด้วยความโมโห ฉันพยายามตะโกนเรียกเขา แต่เขากลับไม่สนใจฉันเลย
อุ๊ยตายหน้าขายหน้าซะจริงๆทีนี้เธอก็ชนะงั้นฉันจะรักษาคำพูดฉันจะบอกทุกคนว่าฉันเป็นแฮกเกอร์ตัวแม่ที่อยู่เบื้องหลังวิดีโอนั่น
ฉันไม่สนเรื่องนั้นอีกแล้ว ฉันสนแค่ว่าฉันเสียมาตินไป แฮร์เรียตได้รักษาสัญญาที่เธอให้ไว้ ฉันได้สปอนเซอร์กลับมาเกือบทั้งหมด แต่ฉันกลับไม่มีความสุขเลย ฉันว่าจะข้ามงานพรอมไปเลยด้วยซ้ำ แต่โดฟก็บังคับให้ฉันแต่งตัว ทันใดนั้นแม่ก็เข้ามา
ลูกได้สปอนเซอร์คืนแล้วสิงั้น
ไม่เอาตอนนี้ค่ะแม่
แม่แค่จะเข้ามาบอกว่าแม่ยอมจ่ายค่าเรียนแฟชั่นให้ลูกลูกบักบั่นจนคู่ควรกับมันดูสิว่าลูกเก่งแค่ไหน
ฉันแทบจะไม่เชื่อหูของตัวเอง และคิดได้ว่าถ้าฉันเปลี่ยนใจแม่ได้ ฉันก็เปลี่ยนใจมาตินได้เหมือนกัน ฉันแค่ต้องหาทางทำให้เขายอมรับฟังเรื่องราวของฉัน ฉันกอดแม่แน่นแล้วบึ่งไปที่คาเฟ่ แต่มันปิดแล้ว ฉันโทรไปที่บ้านของเขา ยายเขาบอกว่าพ่อของมาตินเพิ่งกลับมา แถมพวกเขาจะออกไปล่องเรือด้วยกัน1 ปี ก่อนทุกอย่างจะสายเกินไป โชคดีที่ฉันไปถึงท่าเรือได้ทันเวลา เดี๋ยว นายจะเอาไปไม่ได้นะ นั่นมันภาพฉัน
ภาพเธอแต่ฉันว่าเหรอเธอมาทำอะไรที่นี่เธอต้องไปงานพร้อมไม่ใช่หรือไง
ฉันไม่มีคู่นะ
แย่จังเนอะเธอน่าจะคิดเรื่องนั้นก่อนที่จะโกหกฉัน
ฉันรู้ แต่ฉันกลัวจะเสียนายไป ถึงฉันจะกลัวคนอื่นเอาไปแขวน แต่หลังจากได้เจอนาย ฉันสนแค่ว่านายจะรู้สึกยังไง ฉันขอโทษ ฉันมันโง่เอง แต่ฉันรักนายมาติน
นี่เธอพูดจริงหรือเปล่า
จริงสิ ฉันรักนาย พ่อเด็กเสิร์ฟ จิตรกรจอมเพี้ยน
งั้นฉันจะอยู่ต่อแล้วกัน
เขาดึงฉันเข้าไปจูบ ซึ่งมันก็คุ้มค่ากับสิ่งที่ฉันรอคอย